สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ mutant ในจักรวาล Marvel นั่นเองครับ เพราะว่าล่าสุดนี้นะครับผมเรียกได้ว่าจากเรื่องราว Wanda Vision เนี่ยนะครับผมก็ได้มีการเรียกได้ว่าแทบจะยืนยันกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะว่า mutant เนี่ยมาแน่นอนนะครับ และนอกจากการมาถึงของ Quicksilver เองเนี่ยที่ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยแล้วกันนะครับที่ผมทำปก spoil เกินไปเดี๋ยวเราจะระวังเรื่องการทำปกมากขึ้นก็แล้วกันนะครับแล้วก็ต่อจากนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงเนื้อหาในคลิปกันดีกว่าว่าเฮ้ยเนื้อหาเนี่ยมันมาจากตอนหกนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่ได้ดูตอนที่หกแล้วก็แนะนำนะว่าถ้ายังไม่ได้ดูเลยแต่อยากรู้แล้วก็ไปดูคลิป spoil ตอนที่หกก่อนแล้วทีนี้เรากลับมาพูดถึงเรื่องเนื้อหาก็ได้แล้วเราเตือน spoil ไปหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นอย่ามาว่าผมนะคลิปนี้ spoil เต็มๆเนื้อหาเนี่ย spoil ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าเฮ้ย X-Men เนี่ยมันจะมาในจักรวาล Marvel MCU ได้ยังไงกันเริ่มแรกเลยนะครับประเด็นของ X-Men เนี่ยได้ถูกหยิบยกมานะครับผมจากหนึ่งเลยครับหนังสือ Wakanda File นั่นเองนะครับผมที่ได้มีการบอกมาแล้วว่าคนในโซโคเวียเนี่ยจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่มีความผิดปกติของยีนอยู่ถูกไหมนะครับนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม Wanda กับเปียโตเนี่ยถึงถูกไฮด้าจับมาทดลองและสุดท้ายก็ได้กลายเป็นตัวของสกาเลตวิชอย่างที่เราเห็นกันแล้วก็เปียโตก็ได้กลายเป็นควิกซิเวอร์อย่างที่เราเห็นกันและอันเนี้ยมันก็ดูจะเงียบๆหายไปถูกไหมจนกระทั่งหนังสือไอ้ Wakanda File เนี่ยออกมาเราก็เริ่มจะรู้แล้วว่า Marvel เนี่ยเริ่มปูทางมาสู่ MCU แล้วและต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมใน Wanda Vision ตอนที่ห้าเนี่ยนะครับในตอนจบของตอนก็ได้มีคนที่เราไม่คาดคิดมากๆเลยเดินทางมาถึงเรื่องราวเดินทางมาถึงจักรวาล Marvel แห่งนี้นั่นก็คือตัวของ Quicksilver ครับแต่เป็นเวอร์ชันของ Evan Peters นั่นเองไม่ใช่เวอร์ชันเดียวกับ MCU ที่เคยปรากฏตัวออกมาและเวอร์ชันนี้นะครับผมเป็นเวอร์ชันที่มาจากจักรวาล X-Men นั่นเองครับซึ่งมาทั้งบุคลิกลักษณะนิสัยเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมเท่ากับว่านี่คือ Quicksilver ที่เป็น mutant จาก X-Men มาจริงๆแล้วอย่างนั้นหรออันเนี้ยเราก็ยังให้คำตอบที่ยืนยันแน่นอนไม่ได้ว่าจริงๆแล้วมันคือพลังที่เกิดจาก Wanda นั้นได้เปลี่ยนสิ่งของที่เข้ามาข้างในเนี่ยให้กลายเป็นของยุค แปดสิบ หรือเปล่านะครับผมหรือว่า Quicksilver เนี่ยจะเป็นตัวปลอมหรือจะถูกดึงมาจาก multiverse เป็น mutant เป็น X-Men จริงๆอะไรอันเนี้ยเรายังตอบไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นประเด็น Quicksilver เนี่ยเราจะยังไม่ขอสรุปยืนยันแต่อีกจุดหนึ่งที่ยืนยันได้เลยนะครับผมถึงการกลายพันธุ์ X-Men เนี่ยมันคืออะไรคือมนุษย์กลายพันธุ์ถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับผมการกลายพันธุ์เนี่ยมันน่าจะให้พลังกับบุคคลบุคคลใดบุคคลหนึ่งแน่นอนและจุดกำเนิดของ X-Men ใน Marvel เนี่ยนะครับผมก็น่าจะเป็น The Hex ของ Wanda นั่นแหละครับเพราะจากตอนล่าสุดเองเนี่ยนะครับผมในตอนที่ดาร์ซี่เนี่ยได้บอกว่าโมนิก้าเนี่ยอย่ากลับเข้าไปใน The Hex อีกเลยนะครับแต่โมนิก้าก็ยืนยันว่าเธอจะกลับเข้าไป ตัวของดาร์ซี่นะครับผมก็ได้เอาข้อมูลเลือดของเธอเนี่ยนะครับผมที่เฮเวิร์ดมีอยู่เนี่ยมาให้ตัวของโมนิก้าได้ดูครับว่าเลือดของเธอเนี่ยเซลล์ในตัวของเธอถูกเขียนใหม่ขึ้นมานะครับเหมือนกับชุดที่เธอนะครับผมได้เคยใส่เข้าไปเนี่ยในตอนแรกเป็นชุดเคฟล่ากันกระสุนถูกป่ะแต่พอเข้าไปใน The Hex เนี่ยกลับกลายเป็นชุดยุค แปดสิบ ธรรมดาแต่ชุดนั้นนะครับผมยังคงความทนทานของเคฟล่าอยู่ซึ่งตัวของโมนิก้าเองก็ได้รับผลการเปลี่ยนแปลงทาง ดี เอ็น เอ นี้มาด้วยเช่นกันครับและยิ่งกลับเข้าไปเนี่ยพลังของ Wanda นะครับผมก็จะเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงใหม่ครั้งหนึ่งและข้อนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นจุดที่ทำให้โมนิก้าแลมโบเนี่ยได้พลังพิเศษมานั่นเองเพราะว่าจริงๆแล้วใน comic เนี่ยเธอก็มีพลังนะครับผมแต่อันเนี้ยเราเก็บไว้ก่อนครับจุดที่น่าสนใจจริงๆก็คือผู้คนทุกคนที่อยู่ใน The Hex ต่างหากเท่ากับว่าในตอนนี้ทุกๆคนเนี่ยในนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามถูกดูดเข้าไปปุ๊บนะครับผมทุกๆอย่างถูกเขียนใหม่ขึ้นมาหมดครับพลังของ Wanda ได้เปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของพวกเขาแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปถึงขั้นโมเลกุลเลยนะครับเท่ากับพวกเขาเนี่ยได้กลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ทั้งหมดแล้วแล้วยิ่งในตอนจบตอนที่หกเนี่ย Wanda ได้ใช้พลังของเธอในการขยายโดมเนี่ยขยาย The Hex เนี่ยให้มันขยายออกขึ้นไปอีกนะครับก็มีผู้คนอีกจำนวนมากแล้วก็สิ่งของจำนวนมากที่ถูกดูดเข้าไปในนี้และหลังจากจบเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับผมอาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่ถูกดูดเข้าไปเนี่ยกลายเป็น mutant ทั้งหมดเลยหรือมากไปกว่านั้นนะครับคนตรงนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็น mutant ทั้งหมดหรืออาจจะเป็น mutant แต่ไม่ได้มีพลังออกมาแต่พอพวกเขาไปมีลูกไปมีอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยพอคนรุ่นต่อมาก็กลายเป็น mutant ได้หรือเปล่าครับเพราะว่ายีนมันกลายพันธุ์ไปหมดแล้วหรือคนที่มาสัมผัสกับสิ่งของที่เคยถูกพลังของ Wanda ไปเนี่ยอาจจะส่งผลถึงยีนของตัวเองด้วยเหมือนเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ต่อไปอ่ะเพราะอาจจะมีของในนั้นที่ถูกเปลี่ยนกลับมาแล้วไม่ได้ถูกเปลี่ยนคืนไงพลังของ Wanda ยังคงถูกขังอยู่ในนั้นอยู่ผู้คนที่มาใช้ของตรงนั้นต่อก็อาจจะได้รับพลังนี้ไปเป็นการสร้าง mutant ขึ้นมาแบบโคตรจะแนบเนียนเลยนะครับผมในจักรวาลมาเวลซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับผมมันเหมือนต้องเริ่ม mutant กันใหม่ถูกไหม mutant ก็จะไม่ได้เป็นภาพเดิมเหมือนที่เราได้นึกออกกันในแบบอ๋อ X-Men เวอร์ชันปกตินะมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ mutant จะอยู่รุ่นเดียวกับ Avenger อาจจะไม่ใช่ครับ mutant เนี่ยอาจจะกลายเป็นฮีโร่ยุคใหม่นะครับผม Avenger ก็เป็นยุคเก่าไปถูกป่ะแล้ว Avenger ก็มี Avenger รุ่นใหม่มาซึ่ง Avenger รุ่นใหม่เนี่ยก็น่าจะมาชนกับ mutant ที่กำลังจะถูกสร้างขึ้นมาถูก introduce ถูกแนะนำเข้ามาในจักรวาล Marvel ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นแบบนี้นะแต่ยังไงก็ดีเนี่ยก็น่าจะเป็นแค่บทวิเคราะห์เท่านั้นนะครับผมในตอนนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันอะไรออกมาทั้งสิ้นเลยแต่ก็มีความเป็นไปได้มากๆอ่ะเพราะดูเหมือนว่า Marvel เนี่ยก็จงใจจะบอกเหลือเกินนะครับว่าไอเลือดของตัวของโมนิก้าเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปในระดับโมเลกุลเลยนะมันถูกพลังของ Wanda เขียนความเป็นจริงขึ้นมาใหม่เลยโอ้โหถ้าไม่บอกถึงความจะแบบเปลี่ยนเป็น X-Men มึงจะบอกว่าอะไรล่ะมันเป็นได้อยู่อย่างเดียวอะถูกว่าผมนึกอย่างอื่นไม่ออกเลยยังไงก็คอมเมนต์บอกมากันได้นะครับผมในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ